สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเงินผู้สูงอายุ 1,250 บาท อัปเดตปมเพิ่มเบี้ยยังชีพนะครับ ได้จริงหรือไม่เงินผู้สูงอายุ 1,250 บาทอัปเดตปมร้อนเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุล่าสุดจ่ายอัตราใหม่ย้ำข้อมูลเท็จนะครับ เราขออธิบายก่อนว่าเป็นข้อมูลเท็จนะครับ คนแก่ได้เงินสูงสุดแค่ 1,000 บาทนะครับกรกฎาคม 68 เงินเข้านะครับวันไหนนะครับ เช็คเงินช่วยเหลือวันนี้ได้หรือไม่เงินผู้สูงอายุ 1,250 บาทต่อเดือนกรมกิจการผู้สูงอายุนะครับอัปเดตปมร้อนนะครับ เริ่มจ่ายอัตราใหม่ตุลาคม 2568 ย้ำเป็นข้อมูลเท็จนะครับ ส่วนคนเบี้ยผู้สูงอายุนะครับคนแก่ได้เงินวงเงินสูงสุดอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับ รัฐจ่ายตามขั้นบันไดเดือนกรกฎาคม 2568 เงินเข้านะครับวันไหนนะครับ กิจกรรมการผู้สูงอายุนะครับสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เปิดเผยว่าตามที่การเผยแพร่ถึงเรื่องครม.อนุมัติเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุเริ่มจ่ายอัตราใหม่ตุลาคม 68 สูงสุดถึง 1,250 บาทต่อเดือนทางกรมกิจการผู้สูงอายุให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงพบว่า ประเด็นดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลเท็จนะครับเนื่องจากปัจจุบันยังไม่มีการเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุโดยยังคงใช้ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับพ.ศ. 2566 นะครับ และมีอัตราการจ่ายเบี้ยยังชีพให้แก่ผู้สูงอายุเป็นรายเดือนตามช่วงอายุดังนี้นะครับ ที่เราทราบกันอยู่แล้วนะครับอายุ 60-69 ปีจะรับเบี้ยยังชีพอัตรา 600 บาทต่อคนต่อเดือนนะครับ แล้วก็อายุช่วง 70-79 ปีจะได้รับเบี้ยยังชีพอัตรา 700 บาทต่อคนต่อเดือนนะครับ แล้วก็อายุ 80-89 ปีจะได้รับอัตราเบี้ยยังชีพอัตรา 800 บาทต่อคนต่อเดือนนะครับ แล้วก็อายุ 90 ปีขึ้นไปจะได้รับเบี้ยยังชีพอัตรา 1,000 บาทต่อคนต่อเดือนนะครับ แล้วก็รัฐจ่ายเงินช่วยเหลือผู้สูงอายุเดือนกรกฎาคม 2568 เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุโอนเงินวันไหนวันนี้นะครับเราก็จะมาชี้แจงครับตารางจ่ายเงินเบี้ยผู้สูงอายุ 2568 เดือนกรกฎาคมที่มีกำหนดโอนเงิน วันพฤหัสบดีที่ 9 ที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชม ดังนั้นนะครับขอเตือนนะครับท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับ ให้ อย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าวและขอความร่วมมือนะครับไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆและเพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์กรมกิจการผู้สูงอายุนะครับ หรือศูนย์เร่งรัดจัดสวัสดิภาพประชาชนสรสโทร 1300 นะครับท่านผู้ชม ก็การจะเสพข่าวก็ ดูด้วยนะครับ เพราะว่า ตามจริงแล้วนะครับ ก็มีการทำ fake news กันมากนะครับขณะนี้โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากมีแค่นี้นะครับอย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดลูกกระดิ่งนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องเรานั่นเองสำหรับวันนี้ขอขอบคุณในการรับชมสวัสดีครับ